ย้อนมารับชมความยิ่งใหญ่ ความสง่างาม ความน่ารัก และความเฟี้ยว ของแม่ด้วน น้องเวหา น้องสร้อยสุวรรณา และโขงช้าง นี่คือการเปิดตัว ครั้งแรกที่แอดมินได้เห็นแม่ด้วนและน้องเวหาครับ ตอนนี้เดินมาถึง บริเวณจุดที่เรียกว่า ผาตะแบกนะครับ จุดนี้มีดินโป่งอยู่ริมถนนครับ ไม่ไกล และธรรมชาติของช้างป่าจะไม่ค่อยกลัวนุชเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างที่จะปรับตัวได้อย่างดีเลยทีเดียว นี่ครับจะเห็นว่าถนนนั้นติดกับดินโป่ง บริเวณนี้เรียกว่า ผาตะแบกนะครับ น้องสร้อยสุวรรณาเดิน เข้ามาหาแม่ด้วนมาดูความรักระหว่างแม่ด้วนกับน้องสร้อยสุวรรณาครับ นี่ครับ เอ็นดูน้องสร้อยสุวรรณาอย่างมากเลยนะครับ แม้แต่พายภูผาเองก็ ยังเกี่ยวงวงกับน้องสร้อยสุวรรณาอย่างหวานแหววมาแล้วนะครับ แม่ด้วนได้เล็งการไกลไว้หรือเปล่า ด้วยเหตุว่า น้องสร้อยสุวรรณาทำหน้าที่เป็นแม่รับได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ พร้อมที่จะปกป้อง น้องเวหาด้วยชีวิตก็ว่าได้ครับ สไตล์ของแม่ด้วนนะครับ หากจะโชว์ทั้งทีก็เลือกที่จะ เดินกลางถนนครับ น้องสร้อยสุวรรณา ออกเดินนำหน้านะครับ ดูแลความปลอดภัย จากนั้นก็หลบทางให้กับน้องเวหาครับ นี่คือน้องเวหาเดินโผล่ออกมาแล้วครับ แววตานี้มาดมั่นมากเลยนะครับสำหรับน้องเวหา ส่วนน้องสร้อยสุวรรณาก็ ดูมีความสุขครับ นี่ครับเดินอย่าง เรียบ นิ่ง และก็สง่างามนะครับสำหรับน้องเวหา จุดนี้มีชาวต่างชาติครับไม่มีของรถเขาก็ น่าจะอยู่หลังนะครับถ้าแอดมินจำไม่ผิด ทำให้ มีผู้หวาดกลัวแทนนะครับร้องตะโกนดังลั่นครับแต่ก็ปลอดภัยครับแม่ด้วนไม่ได้ทำอันตรายใดๆ และก็พาน้องเวหาและโขลงช้างเดินมุ่งหน้าต่อมาครับ นี่ครับความ อลังการ โชว์ตัวทั้งทีครับ สำหรับแม่ด้วนที่แอดมินเคยเห็นครับ ยิ่งใหญ่จริงๆครับ ดูท่าเดินของน้องเวหา สบายๆนะครับ แต่ก็ดูงามสง่า ไม่แพ้กัน เดินผ่านสะพานมาแล้วนะครับ นี่ครับ เดินเต็มถนน สวยงามครับ เป็นภาพที่หาดูค่อนข้างยากครับ นานๆทีแม่ด้วนจะออกมาโชว์แบบนี้นะครับ และมีพังสาวน้อยครับ เดินปิดหลังครับ ไม่รู้ว่าเดินไม่ทันหรือว่าได้รับหน้าที่ในการดูแลโขงครับ